สงสารมาซายเยสสงอาที่ไม่ทันเลยต้องแข่งแบบลาฟเก่าอันนี้จริงไ้ี่ะอยู่จีนไหมดูแข่งไหมครับอยากดูก็อื่ินดูแข่งเกมอะไรอ่ะนอกจากพี่เอ๋ยพี่บูมเกมอะไรเนี่ยพี่บอก ด้ดีได้ดีกูส <5. S 1> ัาห้าแบงค์ยี่สิบเสมอพัน 1, แปดร้อย้เขาโอ้วโดน,นแบนเหมือนพี่ชายอันไหนอิงโดน,นแบนเลเวลสามพันเก้ามากับพนิการชัวอุนนนอแปนได้เฮีย

ไ,ไม่ก,กว่าจะเดินมาบัดตรงนี้ก็ได้ไงนีง่ก็หม้ <c oughs> <c oughs> สี่นาทีวิหกแย่อยู่ใครตัวคน No time to dilly dally. Can't stay here. Let's see what kind of trouble we can get ourselves into. Time to be trouble. Let's get moving.

Let's get moving. Nah, oh, can you change this away? Change him. I'm coming, I'm coming. Give, me book, give me book, bro. Give me a book. <laughs>

Ini guys TP. Nih hey, tim. Ember, do you have TP? Go TP now. We can kill this guy. Go TP. Why are you running? Holy shit. Hey, look at this guy. Look at this HP. สวัสตรายเดอร์อุ่งงงไอ้เหี้ยแม่งเวล6แล้วแล้วเป็นสภา5ด้วยออกเมดแต่ก็ไม่เป็นไรมังงงงอยากได้จริงๆ กูเล่นอย่างงี้กูก็รวยของกูอยู่แล้วทิ้งที่เอแม่งวะเอ้ามันตายแล้วมันเป็นติคนอื่นไหมมึงดูดิมึงว่าไงวะแชทคว้าของจริงปะตายแบบควายๆแล้วก็เป็นติคนอื่นอ่ะเฮียแม่งโอ้ยเฮียนี่ของจริงเลยท็อกซิกสัตว์เหมือนแบบว่ามึงปั่นจักรยานแล้วมึงเอ,อาไม้ไป แทงไปที่ล้อมึงอ่ะแล้วมันก็โทษคนอื่นอ่ะ เลนให้ผ่านแล้วไม่ฟาดมึงว่าไปดันเลนไว้เหี่อะใหมีเลมนั้นเหียร์ขีอะ <c oughs> สัสไปไปไปต้มความร้อนแรง ดูดิแบ่งโคตรฟรีเกมเฮียเอาเฮียนี่มาแจกรัวๆยังจะแพ้ไอ้สัตว์แต่คือกูไงก็ได้เหวไง prove I know it. You ready for shenanigans? อากาดีมูลฉาดไว้แบบแน่นอนมันแน่นอนอยู่แล้วไม่มีทางที่กูจะไปกระท,ทาลอยกระทาเริงเยี่ยงั้นอ่ะกูจะยิงไอสัตว์ไม่มีภาพกูไปเซตอัพให้พวกมึงอ่ะสู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็แพ้ไปสัตว์แค่นั้นเอง ไอสัตว์เออตัดใ็นเพื่อนของเก้าช่องไอสัตว์ฆ่ามันโหเย่ยนี่แม่งเชนแบบอันลัคก,กี้รักสัตว์อะ่ะตายได้เยี่ยอุ้ยออกเมดว่ะด้วยพลังโอเคสวยจัดนอ้องปั่นไปดีชาเอาจากโรชาน เผือ่อๆกูเก็บไอจีตเองด้วยเนี่ยเกมเนี้ยก็แต่ละของมาถึงหนโอ้วโหทีวีเอ็ดกูจะรั่วไอ้มึงนับเลขก่อนกูบอกเลย คนนี้ร้อยบิดจ้ากัะโดดครับคุณมากครับหินกับตึ่งหวัดที่จู่ๆปัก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 ตึ่งหวัดนะตึ่งหวัาไม่เปิดแตึ่งหวัาไม่เปิดหรอเป็นยังไงเนอะไปติบ้าน ไปใช่หุยหุยหุยถอยไม่ได้สัตว์โอ้โหตายหมดแล้วไอ้เห well> <h <h ี้ยหมูเหมืองอะไรไม่เหลือแล้วหุ้ยแล้ว เอาโบส์กดดีเฮ <Go S 1> ่แส้วพอร์ชกินกูโรชันสั่งโร่้วยปะหมดแล้วคลิปบอะ oh, เพื่อนหนึ่งก็ต้องใช้เหมือนกัน <laughs> แย่งกันมั่วไปหมดสัตว์คลิปตัวหนึ่ง <c oughs> เดือดมาแถวนี้เอ้ยโดนแย่งมาก็ไปแย่งกึนไอ้เฮียตัดสมองให้

แบกอะไรละ่ะมันขโมยอาทิตย์ไปแล้ว <'s> แล้วคือกูได้เล่มไงประเด็นมันอยู่งั้นแหละ s <S ถ้าพวกแม่งเข้าทะลวงมาทะลวงโบมาถึงกูก็คือมึงแพ้แล้ว s <S แค่นั้นเองเกมนี้ ไงวะยังไงวะ้ยเสียงคนตายป่ะว่าเพื่อนกูไม่ไหวแล้วเนี่ยมึงดูของดารวิโล่กูดิกูจะกะมาเล่นสายบิงกระดาลอยหน่อย ไม่ไหวเหมือนกันไปละลุยดอกไอ้เหี้ยไอ้พอพังหมดไอ้เหี้ยทำไมอะอันนี้มันฉีดยังไม่ปวดนาตีเหรอไอ้สัตว์กดอนาตีกว่านี้ เฮียนี่อยากลองอะดิอยากลองอะดิไอ้ตัดไอ้คลิปจะดูเพิ่มหรอไม่มีคลิปดูวันนี้กูหดดูดิป้อมออกมาไอสัตว์ กันมาว่ะล่อแม่งในป้อมด้วยสัตว์เล่นแบบเพื่อนอย่าเอาอย่างตาบอลเล็กไม่ไหววะใช่ไหมไม่สบายหนักเลยเหรอหนักมาก่อนไหมโอ้โหฮีย้ยออกยะแม่มงกุฎลงเฉยไอ้เฮียกูยิงยับขนาดนี้มงลงเฮียออกไอ้สัตว์